โอเค สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ Aun Tossawas นะครับ คลิปนี้ก็จะมา แนะนำเรื่องของการ ตัดคลิปในโทรศัพท์มือถืออีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องของการใช้ transition นะครับ เชื่อมต่อระหว่างคลิปนะครับ ให้ดูเนียน โอเค ไปกันเลยนะครับ กดเข้าไป ในแอปนะครับ เดี๋ยวผมออกมาก่อนนะครับ อ่า อันนี้ผมก็ได้ไปทำการ ถ่ายคลิป ต้นไม้นะครับ พืชผักสวนครัวมานะครับ เพื่อจะเอามาใช้เป็นตัวอย่างนะครับในการ ใส่ transition นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกัน โอเค อันดับแรกผมก็เลือกคลิปที่ผมถ่ายมานะครับ เราก็สร้างโปรเจกต์นะครับ ตั้งชื่อเรื่องซะหน่อยนึง นะครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากจะลองทำตามนะครับ ก็ ลองทำตามผมได้เลยนะครับ ผมก็จะพิมพ์ว่า พืช ผัก สวนครัว โอเค อ่า เรียบร้อย ก็ กดตรงนี้นะครับ สร้างโปรเจกต์นะครับ อ่า คลิป ตอนนี้คลิปก็เข้ามาอยู่ในแอปเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า รู้สึกว่าจะมี มีคลิปแนวตั้งโผล่มาด้วยอันหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวทำการแก้ไขก่อน ปึ๊บ อ่า ไปที่เปลี่ยนขนาด นะครับ แล้วก็ไปที่พลิก เอ๊ะ หมุนหรือเปล่า หมุน นะครับ แล้วก็ สี่สิบห้า องศา ลองเพลย์ดูนะครับ รู้สึกว่ามันจะตีลังกาอยู่นะครับ อ่า เดี๋ยว ต้องพลิกอีกสัก รอบหนึ่ง อ่า โอเค เราก็ทำการขยายให้เต็มเฟรม แบบนี้ เพื่อนๆคนไหนอยากจะลอง ทำตามนะครับ ก็สามารถใช้นิ้ว ลูดตรงจุดสีเขียวๆ ตามมุมต่างๆนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิด ต้องการจะขยายก็ตรง มุมนี้นะครับ มุมบนขวานะครับ ที่ผมกำลังใช้ pointer วนๆวนๆให้ดูอยู่เนี่ยนะครับ เสร็จแล้วก็ จิ้มเสร็จสิ้นไปนะครับ ลองเพลย์ดู อ่าโอเค มาลองดูคลิป ที่ ยังไม่ได้ ทำอะไรเลยนะครับ ยังไม่อ่าอันนี้คือเป็นการเอาคลิปมาเรียงเรียงต่อๆกันเฉยๆนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า ช่องว่างระหว่างคลิปนะครับ ก็จะเป็นการตัดไปแบบกระทันหันเลยนะครับ ทีนี้ transition เนี่ย มันก็จะอยู่ตรง ช่วงรอยต่อระหว่าง อีกคลิปหนึ่งไปสู่อีกคลิปถัดไปนะครับ ที่เราจะเห็นเป็น สี่เหลี่ยมแล้วก็มีจุดดำๆอยู่ตรงกลางนี้นะครับ เดี๋ยวลองขยายออกนะครับนี่ใช้นิ้ว ค่อยๆทาง ออกนะครับ ที่บริเวณพื้นที่ว่างๆ ตรงด้านล่างตรงนี้นะครับ เราสามารถใช้ สองนิ้วนะครับ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ก็ได้นะครับขยายออกนะครับ ชิ้นงานของเราก็จะ กว้างขึ้นแล้วก็ทำให้เห็นได้ชัดขึ้นนะครับ ทีนี้ มาถึงขั้นตอนการใส่ transition แล้วนะครับ ก็จิ้มเข้าไปตรงนี้ครับ ตรง สีเหลี่ยมๆที่เป็นสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมแล้วก็มีจุด ตรงกลางนะครับ จิ้มเข้าไปเลย ตึ้งอ่ามันก็จะมี transition ขึ้นมานะครับ ตรงนี้เขาเขียนว่า กดค้างเพื่อลบเพื่อเพิ่มหรือลบที่คั่นหนังสือนะครับ เขาใช้คำว่าที่คั่นหนังสือนะครับ ทีนี้ ลองมาดูทีละอันว่าพอเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างกับคลิปของเรานะครับอันนี้ทำให้ละลายนะครับ อ่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ช่วงรอยต่อระหว่างคลิปก็จะมีการ เบลอเข้าหากันนะครับ เลื่อนเป็นสีดำเป็นยังไง อ่าก็จะเป็นการ มืดลงแล้วก็กลับมาสว่างขึ้นในคลิปถัดไปนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็น สีขาวนะเมื่อกี้นี้เป็นสีดำอันนี้เป็นสีขาว อันนี้อ่าเลื่อนไปทางซ้าย เลื่อนไปทางขวา อ่าสวยงามนะครับ อันนี้เลื่อนขึ้น เลื่อนลง อืม อันนี้ คลี่ซ้ายนะครับ คลี่ขวาคล้ายๆคล้ายๆกับเปิดหนังสือนะครับ อันนี้เหมือนเปิดปฏิทิน คลี่ลง ถัดจากนี้นะครับ เฉือนซ้ายเฉือนขวาเฉือนบนเฉือนล่างอะไรตรงนี้นะครับก็จะมีสัญลักษณ์กุญแจล็อกเอาไว้นะครับก็ ถ้าเกิดเรา ต้องการจะใช้ transition ที่มีความหลากหลายนะครับเนี่ยตรงนี้ วิบวับน่ารักมากเลย ถ้าเราต้องการจะใช้นะครับเราก็ต้อง จ่ายเงินสนับสนุนให้กับแอปนะครับจะเป็น รายเดือน หรือว่ารายปีหรือว่าตลอดชีพก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิด คิดว่า แค่นี้ก็เพียงพอกับการใช้งานแล้วก็ใช้งานแบบฟรีไปได้เรื่อยๆนะครับสมมุติว่าเดี๋ยวผมจะเลือก สลับไปสลับมานะครับ ดู แล้วก็กดเสร็จสิ้นไปแล้วก็ทำอันต่อไปนะครับ เสร็จสิ้น อันต่อไปผมก็เปลี่ยนเป็น แบบอื่นสลับกันไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เพื่อนๆลอง ค่อยๆทำตามดู ไปได้เรื่อยๆเลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆมีคลิปที่ ถ่ายมาแล้วนะครับจะเป็นคลิปอะไรก็ได้นะครับถ่าย ถ่ายรถถ่าย อาหารถ่าย สัตว์เลี้ยงถ่าย อุปกรณ์ของเล่น ได้หมดเลย ทำไปเรื่อยๆนะครับจน ครบ แล้วเดี๋ยวเราลองมาดูผลที่ได้ ไปพร้อมๆกัน อีกนิดนึง หมดหรือยัง ถ่ายมาหลายคลิปเหมือนกันนะครับเนี่ย อ่าโอเคเสร็จแล้วคลิปสุดท้ายคลิปสุดท้ายเราเฟดเอา สักหน่อยหนึ่งเลือกที่แอนิเมชันนะครับเลือกเลือกคลิปสุดท้ายเลือกแอนิเมชันแล้วก็เลือก ออกตรงนี้นะครับออกแล้วก็จางลงมีอยู่อันเดียวนะครับมีอยู่อันเดียวที่ใช้ได้ ก็คือจางลงนะครับกดเสร็จสิ้นนะครับคลิปสุดท้ายของเราก็จะจบแบบจางลง ก็เป็นแบบ ธรรมดาปกตินะครับไม่ได้มีอะไร แปลกพิสดาร อันนี้ก็ตอนคลิปแรกตอนเริ่มต้นก็ทำเหมือนกันนะครับแต่ว่าเลือกเลือกเป็นเข้านะครับซึ่งค่า ตั้งต้นเขาก็จะเลือกเป็นเข้าให้เราอยู่แล้วเราก็กดที่จาง ได้เลย มันก็จะแบบ ค่อยๆเฟดเข้ามานะครับ เป็นการเริ่มต้น อ่ะทีนี้คลิปของผม ที่ถ่ายมามันจะมีเสียงบรรยากาศรอบๆข้าง มาด้วยนะครับ ผมก็อยากจะใส่เพลงเข้าไปด้วยนิดนึงเพื่อให้มัน เกิดความน่าสนใจในคลิปของผมนะครับ ผมก็จะเลือกเป็น เสียงกีตาร์ของผมเองนะครับ อ่าอันนี้ละกันนะครับ เป็นเหมือนกับเป็นเพลงพื้นหลังเพลง background นะครับ หรี่เสียงลงสักหน่อยหนึ่ง สัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคอ่ะแล้วเดี๋ยวเราลองมาดูผลลัพธ์ที่ได้ไปพร้อมๆกันครับ อ่าโอเค รู้สึกว่าเพลงมันจะ จบก่อนที่ คลิปของผมจะ หมดนะครับ ก็ ถ่ายมา เยอะไปหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยว ลองใส่ ก็ถ้าเกิดกรณีอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวทำให้ดูเลยแล้วกันเผื่อเพื่อนๆจะเจอเคสเดียวกับที่ผมเป็นนะครับ สมมุติว่าผม อยากจะใช้ เสียงกีตาร์ของผมอันเดิมเนี่ยแหละ ผมก็ไปที่ ไฟล์อีกรอบหนึ่งนะครับ เราก็ไปเลือกเสียงกีตาร์มา แบบนี้ อ่าแล้วก็ เลื่อนมาให้มันต่อกันนะครับ ก็คือ เราจะยังไม่ยอมให้เสียงเพลงมันจบลงไปนะครับ เพราะว่าคลิปของเรายังไม่จบ อ่า ตรงนี้ก็ ยืดออกไปนะครับ แล้วก็ เลือกที่จางลงนะครับ อันนี้เป็นส่วนของ เพลงพื้นหลังนะครับ ผมต้องการให้ตอนจบคลิปเนี่ย เสียงมันค่อยๆจางลง อ่ะเดี๋ยวเลือกเลือกความดังก่อน ความดังก็เลือก สี่สิบ เท่ากันกับ อันแรกนะครับ แล้วก็เลือก ออกนะครับ แล้วก็เลือกจางลง อ่าเสียงเพลงมันมันก็จะจบแบบค่อยๆจางหายไปนะครับ อ่าโอเคลองลองดูต่อจากเมื่อกี้นี้นะครับ อ่าก็จะเป็นเสียงกีตาร์ก็จะบรรเลงต่อไป วิดีโอที่เราถ่ายมานะครับก็จะเปลี่ยนไปตาม transition ที่เราใส่นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถ ทำตามได้เลยนะครับ คลิปต้นไม้พวกนี้นะครับผมก็เอาโทรศัพท์เครื่องที่กำลัง อัดหน้าจอ ทำเป็นคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันอยู่ในแหละเครื่องเดียวเลยนะครับก็ไปถ่ายมานะครับไม่ได้ใช้กล้องถ่ายวิดีโอราคาแพงอะไรนะครับก็ใช้โทรศัพท์ถ่ายปกติเลยนะครับถ่ายเป็นคลิปสั้นๆคลิปละ สามวิห้าวิอะไรนะครับแล้วก็เอามาต่อกันแบบที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับแล้วก็ทำการใส่ transition เข้าไปนะครับแค่นี้ก็ทำให้คลิปของเราดูน่าสนใจ มากขึ้นกว่าการเอาคลิปมาเรียงต่อกันเฉยๆแล้วนะครับแล้วก็ เพิ่มการ เฟดเอาท์นะครับทำให้คลิปจางลงตอนจะจบนะครับ เพื่อเป็นสัญญาณนะครับให้เวลาคนที่เขามาเห็นคลิปเราเขาก็ เข้าใจว่าอ๋อคลิปกำลังจะจบลงแล้วนะครับตอนขึ้นก็มีเฟดอินเข้ามานิดนึงนะครับ นะเพื่อเป็นสัญญาณว่า กำลังเริ่มต้นคลิปแล้วนะแล้วก็มีเสียงดนตรีนะครับเสียงดนตรีนี้เพื่อนๆจะเอาเพลงอะไรก็ได้นะครับจะเลือกเพลงที่อยู่ในแอปก็ได้หรือว่าจะเป็นเพลงที่เราชื่นชอบที่เรามีอยู่ในเครื่องโทรศัพท์ของเรา มาใส่ก็ได้นะครับโอเคคลิปนี้ก็ ลากันไปก่อนเท่านี้นะครับ ขอให้ตัดคลิปกันให้สนุกนะครับ แล้วอย่าลืมมาติดตามกันว่าคลิปหน้าผมจะมีทริคอะไรมาฝากนะครับสวัสดีครับ